สวัสดีค่ะสองพี่น้องพาทำพากินค่ะมื้อนี้จะพามาอ่อมหอยนะคะ ทุกคน อันนี้หอยขัวของเรานะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่ยังไม่ล้างมันก็จะมีขี้โคลนเต็มเลยนะคะ อันนี้เราก็จะถึงขั้นตอนที่ต่อยตูดหอยกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวสองพี่น้องขออนุญาตมาต่อยตูดหอยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำเมนูอ่อมหอยให้กินค่ะวันนี้ ค่ะ หลังจากที่เราต่อยหอยเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเปิดแฟลชก่อน อันนี้เราก็มืดแล้วนะคะเราขอมาเฮ็ดในบ้านเนาะ เตาแก๊สบ่ว่างนะคะ ใส่กระทะไฟฟ้าแทน ใส่เครื่องแกงไปเลยจ้า นะคะ
ให้รับปลาแดก
ใส่เครื่องแกงแล้วก็ปรุงไปเลยค่ะ อันหอยเฮายังไม่ได้ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าน้ำหอยมันออกนะคะ เฮาก็จะปรุงไปสักก่อน ใส่น้ำปลาร้าไปเลยค่ะ
พอก่อน
พอละมันสิเข้ม ผงชูรสค่ะ ไปใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยนึง โอ้นะคะ ผักของเรา มีผักกวางตุ้งดอก แล้วก็ใบชะพู ต้นหอมนะคะ แล้วก็ยอดบวบเนาะ คนๆไปเลย เออ มามีหอยเนี่ย หอยขวนะคะ หอยเขาง่ายเนาะ อันตะไคร่นะเราตัดใส่เลยก็ได้นะคะ แต่สองพี่น้องสิตำบุบๆให้มันแตกๆน้อยนึงก็จะหอมเนาะ เอาน้ำมันหยอด นี่นะคะ
เนื้อหนาไม่บอกว่า
อืม น้ำหอยมันก็ออกเอง เห็นไหมหอยไม่ได้ใส่น้ำนะคะนี่ คันต้มก็ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำหอยมันออกเนาะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็รอหอยสุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผัก นะคะ เราก็จะใส่น้ำเพิ่มไปหน่อยนึง เพื่อที่ให้มันมีน้ำหน่อย เออ
พอก่อน
ใส่ผักไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าหอยมันสุกเร็ว
ได้เลยดิ
อืม ใส่ผักไปเลย
หืม
ใส่ไปเลย หอยมันสุกแล้ว
มันเรื่องเขาเครื่องอยู่
โอ้มันจะเข้ากันนี่แหละ ผักมันสุกเนี่ย
กินผัก
โอ้ท่านเดือดอยู่ใส่ครับผม
ใส่เราปิดฝามันจะยุบลง
มันสิจูบยาก
นะคะเออ มันจะ นะคะ ผักกันเป็นส่วน
ซื้อผักสองมัดเท่านั้นเองเอา
ผักยอดบวบแล้วไงเต็มเลย
หาหมอมา
นะคะ แล้วก็จะปิดฝาหม้อ
หาหมอมากิน
รอผักเรายุบนะคะ
ไปเผา
นะคะสุกแล้วค่ะทุกคน เปิดแฟลชกัน เนี่ยค่ะ
เปิดเสีย
อืมอ่อมหอยกันนะคะเอาคนคน
นี่คนมานี่
เออคนมนุษย์นี่แหละ
ยังกินไหม
นะคะผักของเราก็สุกเรียบร้อยนี่นะคะทุกคนมา มากินข้าวแลงนำสองพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้
กินไหม
เฮ็ดตั้งแต่ อันไหลต้น ที่สองทุ่ม
ฮะ
นี่นะคะ ในวันที่เตาแก๊สเราหมดนะคะเราก็จะใช้กระทะไฟฟ้า มาค่ะมาแซ่บๆน้องสองพี่น้องนะคะ อันคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพาทำพากินน้ำเนยด้วยจ้า อันไปไปใส่ข้าวคั่วค่ะขั้นตอนที่ท้ายแล้วนะคะ
ตา
ใส่ข้าวคั่วลงไปเพราะว่าคันเราใส่ไปก่อนมันก็สิอืดนะแห้งนะคะ บ่ค่อยมาอืดไปในแต่ว่าให้มันมีรสชาติหอมๆเนาะสองพี่น้องก็สิมาใส่ที่หลังเอานะคะแต่บางคนเพิ่นมาไข่มันสุกเลยก็ใส่พร้อมกันกับตอนนั้นคั่วหอยเลยนะคะ
ดึงออกยากมันดึงไม่ยาก
ใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะพอแล้วเดี๋ยวน้ำมันข้นไป
มันยากมันยากไม่ได้มันเออ
น้ำมันสิได้ข้นนะคะ
แม่นค่ะแล้วมันก็สิสุกนะคะเพราะมันถือความร้อนมันสิสุก มันก็จะเป็นขุ่นๆข้นๆนะคะเพราะมันขุ่นๆข้นๆค่ะ แต่ค่ะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดไฟรับประทานข้าวกันแล้วนะคะ อืมนั่นเลยพี่น้องเอ้ยตัวอ้วนแห้งหอยพุ่นน่ะ เนี่ยตัวหอยพุ่นน่ะ เนี่ยนะคะ
เอาพัก
อุ้ย ผักหลายหลายค่ะสองพี่น้องมากเนี่ยค่ะมึงมึงมึงหอยพุ่นน่ะ
นี่ค่ะ
อู้แต่แสบมากเลยค่ะมากินข้าวแลงสองพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะเอาไว้เอ็นคลิปหน้าสองพี่น้องสิพามาทำอีกนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินไปไหนเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ